เมื่อวานกำลัง ทำหลักครับ จะขึงเชือก กันดาวเรืองมันล้มสักหน่อย แต่พอมาวันนี้ครับ นี่ครับ น่าจะเป็น ผลกระทบของโควินุ เริ่มตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ตกก็ไม่เท่าไหร่ละครับ แต่ตกแบบไม่หยุดอะ ก็เลย ปิมๆอยู่แล้วครับ น้ำ เตรียมที่จะ ท่วมอยู่แล้วแหละ แต่พอทั้งคืนก็คือนี่ครับสภาพที่เห็น ไม่มีที่ระบายเลยนะครับ จะไหลลงไปทุ่งนาตรงนู้นที่มองเห็นนะครับ แต่ก็เต็มไปหมดแล้วครับ น้ำเต็มหมดแล้ว ก็เลยไม่มีที่ระบายก็ต้อง เก็บกักน้ำแล้วครับ เช้ามาก็มีอีกซ้ำมาอีกนิดหน่อย แต่ตอนนี้หยุดไปแล้วครับ แต่ดูจากสภาพทั่วไปสภาพท้องฟ้าน่าจะไม่นานน่าจะมาอีก นี่ถ้าสัก สามวัน ไม่รอดนะครับ ล้มลงไปแล้ว ยังไม่ได้ขึงเชือกเลยครับ เสร็จไปเมื่อวาน หลักก็ยังไม่เสร็จดีนะ แต่ข้างบนนี้ครับ รอดนะครับ เพราะว่าสูงนิดหน่อย สูงพอดีนะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นมาตรฐานครับ เพราะว่า ปลูกทีไรก็ สวยทุกที นี่ครับระดับพื้นถนน ลงมาก็จะเป็นคลอง เต็มคลองแล้วครับ คลองไส้ไก่เล็กๆ แต่ตรงนี้ก็คือ สูงได้นะครับ สูงพอดี มีน้ำได้ น่าจะเป็นมาตรฐาน standard ถ้าจะทำระดับ อย่างน้อยๆก็ต้องประมาณนี้ครับ อันนี้รอด อันนี้รอด นี่ครับกำลังสวย สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ ได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วตอนเล็กๆก็คือโดนไปหนัก เนี่ยครับ ช่วงเล็กๆไปนี้ก็คือน้ำท่วมอย่างนี้แหละครับ ท่วมแล้วก็ขังอย่างนี้แหละ ก็เลยไม่ได้โตนะครับ แต่อันนี้ก็คือสูงหน่อยก็คือพอประคับประคองมาได้ครับ ก็เลยได้สวยประมาณนี้ แต่ถ้าต่ำลงไปข้างนั้นก็คือท่วมนะครับ อย่างที่เห็นก็คือนี่แหละครับ ขังอยู่ประมาณนี้แหละ ก็เลยไม่ได้โต แต่พอน้ำลด ก็กลับมาอีกทีนะครับ ก็กลับมาอีกทีก็เลยทำให้เรามีความหวัง แต่ก็หวังไม่ได้นานแล้วครับ หวังทีไรก็โดนเล่นทุกที นี่ครับ พอได้เก็บอยู่ ยุคสมัยเนาะ หนีไม่พ้นจริงๆ พายุเยอะมากครับปีนี้ แต่ของที่สุรินทร์นี่ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ เป็นอีสานเหนือซะมากกว่า แต่ครั้งนี้ไม่รอดครับ แต่ก็น่าจะเป็นเพียงแค่หางๆมาแล้วครับ ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่ที่ของเรานะครับ ที่ปราสาทนี่อำเภอสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นี่ แต่ตอนนี้ก็คือน้ำมันอิ่มตัวดินมันอิ่มตัวเต็มที่แล้วครับ มีน้ำเก็บกักทุกที่แล้วก็เลย ไม่สามารถที่จะระบายไปที่ไหนได้ โดน โดนอยู่ทุกปีแล้วครับ แต่แปลงของเราปีนี้คือระบายไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้องจมแล้วครับ ก็ลุ้นว่าเขาจะจมอยู่สักกี่วัน นี่ครับเห็นรากเลย ภาวะเศรษฐกิจกำลังลำบาก สงครามกำลังเริ่มก่อตัวนะครับ ทุกโซนทุกพื้นที่ทั่วโลก สงครามกำลังก่อตัวขึ้นทุกที่ครับ ถ้าให้พูดตามประสบการณ์หรือประวัติศาสตร์เท่าที่ผ่านมา สงครามมันเริ่มแล้วนะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ที่จริงสงครามโลกมันชนวนตามความเป็นจริงก็จริงๆก็คือมันเริ่มแล้วแหละ ถ้าอย่างเงี้ย แต่มันจะไป เดือด หนักก็คือช่วงที่เขาเปิดศึกแล้วประกาศสงครามกันจริงๆ ก็จะเริ่มก่อ ก่อตรงนั้นทีตรงนี้ทีให้มันเกิดมาเรื่อยๆ แล้วก็จะสร้างชนวนที่มันจุดประกายที่มันเป็นไฟสงครามจริงๆขึ้นมาสักที่หนึ่งนั่นแหละครับ สงครามโลก ฉะนั้นถึงตอนนี้ก็คือ ทุกคนต้องตระหนักได้จริงๆแหละครับ อะไรที่เราควรทำ แต่ตาม คำทำนายหรือตำราก็บอกว่า ผู้ที่จะรอดก็คือคนมีศีลธรรมนะ เอาง่ายๆก็คือ มันต้อง เข้าใจทุกอย่างครับ รับฟัง แล้วก็ นิ่งไว้ ไม่หูเบา สำคัญที่สุดก็คือสังคมที่มีความสามัคคีนะครับ ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ถึงจะมีความ แตกต่างหรือว่า นี่ครับ สีเหลืองนี่ก็ สวยอยู่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ เพิ่มแคลเซียมโบรอนเข้าไปก็เลยทำให้ฐานดอกเขา แตกนะครับ พอฐานดอกแตกอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้นะครับ รูปทรงดอกไม่สวย แต่ถ้าพูดถึงดอกก็ใหญ่อยู่ ใหญ่ดีนะครับ สีเหลือง นี่ครับ ดูลักษณะดอกเขาจะออกข้างๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าฐานดอกแตก ฐานดอกเขา จะแตกอย่างนี้ครับ พอฐานดอกมันแตกมันก็ รูปทรงไม่สวยแล้ว แต่ดอกก็ โอเคอยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ดอกใหญ่อยู่ สีเหลืองนี่ปกติก็ใหญ่อยู่แล้วครับ แต่ด้วยความอ่อนแอของเขา กลีบดอกซึ่งไม่เยอะนะครับ รูปทรงทำให้ คน ที่เป็นชาวสวนที่ปลูกดาวเรืองก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ดูแลยาก แต่ถ้าเป็นนี่ครับ พวกออเรนจ์ พวกสีส้ม หรือว่าดีฟโกพวกเนี้ย ฐานดอกก็จะกลมปักแล้วก็แข็งแรงครับ เขาก็เลยนิยมปลูก แต่สีนี้ก็สวยนะครับ สวย ล้มระเนระนาดหมดแล้ว พูดถึงสังคมที่ มันกำลังเป็นทุกวันนี้นะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างความ แตกต่างเนาะ ความจำเป็นของแต่ละ กลุ่มแต่ละเหล่ามันก็บีบบังคับให้ ต้องจำเป็น ถ้าพูดตาม หลักการหรือ ความรู้ทั่วไปเขาก็ว่ามีการ ยุแยงตะแคงรั่วนะครับ โดยกลุ่มต่างๆหรือ คนที่เขามีอำนาจที่เขาอยากให้เป็นนะ สร้างความแตกต่างหรือความร้าวฉานขึ้นในสังคมนั้นๆ การเมืองบ้างเศรษฐกิจสังคมหรืออะไรต่างๆครับเขาก็จะมีวิธีที่ ปลุกปั่นให้ สังคมนั้นๆ เกิดความร้าวฉานกันขึ้น ก็จะเริ่มอย่างหมู่บ้านอย่างตำบลอย่าง จังหวัดอย่างอำเภอมันมีความแตกต่างอย่างไรก็เป็นตัวจุดชนวนนะครับ อย่าง ภาคใต้ก็ สามจังหวัดชายแดน เป็นตัวเรื่องของศาสนาอย่างเงี้ย คืออะไรที่มันจะเป็นสาเหตุให้ความ มีความแตกร้าวหรือขาดความสามัคคีกันได้เขาก็จะ เอาตรงนั้นแหละครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ แต่ถ้าคนมี ศีลธรรมมี คุณธรรมอยู่ในใจแล้วก็จะ นิ่งแล้วก็ดูสถานการณ์ต่างๆ ไม่ ไม่หลงเชื่อไปใน สิ่งเหล่านั้น คนเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นผู้นำ สามารถที่จะพา คนทั้งหลาย ผ่านสถานการณ์ ของโลกยุคนี้หรือยุคสมัยนี้ไปได้นะ ความหนักแน่นความมั่นคงอยู่ใน หัวใจ ฉะนั้น อย่างแรกที่เรา ที่นี่อย่างแรกที่เราพาทุกคนเริ่มต้นทำก็คือเรื่องของ เกษตรอินทรีย์ครับ เพราะว่าที่สุรินทร์นี่เขาก็เก่งเรื่องของ อินทรีย์แล้ว แต่มันยังไม่ได้ ผูกเข้ามา ใส่กับ ระบบนะ ทำแต่เกษตร อินทรีย์เฉยๆยังไม่ได้ผูกเข้ากับระบบหรือความเป็นอยู่ นี่คือสิ่งที่ kusuma infinity ที่นี่แหละครับกำลังทำ ยากมากนะครับ ทำมาสองปีกว่าๆสามปีแล้ว แต่ว่าถ้ามีตัวอย่างหรือสถานการณ์มาบวกด้วยมันก็ มันมีภาพไม่เห็นนะครับ เราพยายามพูดมาตลอดนะครับ แต่ก็ยังมองไม่เห็นภาพนะครับ แต่พอสถานการณ์มันเริ่มอย่างนี้แล้ว มันก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ไอ้ตัวความคิดความเห็นหรือ มานะทิฏฐิหรืออะไรในตัวเนี่ย คุณจะสามารถลบล้างมันออกไปได้ไหม ทิ้งกันไปได้ไหม นี่แหละครับวัดกันจริงๆ แต่ถ้าตามคำทำนายหรือ สิ่งที่เราดูอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่า ถึงแม้มันจะเป็นอย่างนี้ก็ตามนะ เขาก็ยัง ดำเนินอยู่ในหนทางนั้น มัน มัน มันแสดงให้เห็นเลยว่า อ๋อ คนที่จะรอดจริงๆเนี่ยมันน้อย มันน้อยจริงๆครับ น้อยมาก เลยเข้าใจพุทธะครับ อ๋อ ปุริสธรรมสารถีนะครับ ไม่ใช่เลือกนะครับ แต่ ถ้าเขาไม่โอเคหรือ ไม่แล้วก็ มันก็ ไม่มี ไม่มีความหมายแล้วครับ ที่จะต้องพูดที่จะต้องอะไรครับ ก็ปล่อยๆกันไป ขอเฉพาะคนที่จะ ร่วมเดินทางที่อยากจะรอดที่อยากจะ มีบุญบารมี ร่วมกันจริงๆนะครับ นี่ครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่ Infinity หวังว่าจะลดให้นะ <laughs>